ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
อ่ะ ข้อนี้อันนี้แค่โจทย์นะคะ โอเค โจทย์เขาบอกว่าถ้าให้เหตุมาสามเหตุ เหตุข้อหนึ่งบอกว่าไม่มีคนขยันคนใดเป็นคนตกงาน อืม ข้อสองบอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนใช้เงินเก่ง ข้อสามบอกว่ามีคนขยันที่ไม่เป็นคนใช้เงินเก่ง ถามว่าผลข้อไหน เป็นจริง ที่บอกว่าสมเหตุสมผลก็คือเป็นจริงนั่นแหละ หรือก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นไปได้นั่นเอง โอเคปะ สรุปจริงๆ การทำโจทย์เรื่องสมเหตุสมผลเนี่ยนะ ก็คือ จะต้องมีเหตุและต้องมีผล เหตุจะต้องเป็นจริงเสมอ อ่ะ ฟังนะ การพูดเรื่องสมเหตุสมผล จะต้องประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนแรก ที่เป็นเหตุ ส่วนที่สอง ก็คือผล ส่วนที่เป็นเหตุ จะต้องเป็นจริงเสมอ และให้มันเป็นจริงซะ ส่วนที่เป็นผลอาจจะจริง หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ ถ้าเป็นจริงเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า สมเหตุสมผล ถ้าไม่จริง เราก็บอกว่ามันไม่สมเหตุสมผล โอเคปะ ง่ายๆพิจารณาแล้วก็คือเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเหตุ ถ้าแล้วผล เพราะฉะนั้นเราให้เหตุเป็นจริง เหตุต้องเป็นจริงไม่ใช่ให้เหตุเป็นจริงเหตุต้องเป็นจริง ประโยคนี้จะเป็น tautology หรือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ก็ต่อเมื่อ ผลเป็นจริง แต่ว่าประโยคนี้จะเป็นเท็จ เมื่อผลเป็นเท็จ เพราะฉะนั้น จากข้อนี้เขาบอกว่าให้เหตุมาสามอย่าง แล้วก็ให้ผลมาจริงๆตามหลักการแล้วก็ควรจะทำแบบนี้ถูกไหม แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องการอ้างเหตุผล เราจะสามารถใช้อีกสิ่งหนึ่งเข้ามาช่วยได้ก็คือเรื่องของ แผนภาพเวนออยเลอร์ แล้วเราคิดดูว่า ถ้าเรามานั่งคิดทีละกรณีทีละเคสว่าไม่มีคนขยันคนใดเป็นคนตกงานก็จะได้ว่า not P not P และ Q อะไรประมาณนี้คือเนื่องจากว่ามันเป็นคำว่าเป็นหมดเลย เป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องของ in อ่ะไม่ใช่ intersect เป็นเรื่องของหรือหรือคำว่าและ สองอย่างนี้ไม่ใช่เครื่องหมายของถ้าแล้ว ถ้าเกิดเป็นถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าแล้วเนี่ยต้องใช้ตรรกศาสตร์ทำอย่างเดียวเลยนะแต่เนื่องจากมันเป็นและและอย่างเงี้ยแล้วก็จะแอบเนียนใช้เซตทำ โอเคปะ จริงๆแล้วเรื่องเซตกับเรื่องตรรกศาสตร์มันคือคือกันอะไม่ใช่คือคือกันมันสัมพันธ์กัน โอเคไหมเพราะฉะนั้น เราจะใช้เซตทำเพื่อความง่าย เนื่องจากว่าเรื่องเซตเนี่ยเรามีแผนภาพช่องเจ็ดสีอยู่นะเราก็จะวาดแผนภาพช่องเจ็ดสีช่วยซะ ขอเอาใหญ่ๆหน่อยละกันโอเคมันก็จะประกอบด้วยวงสามวง โอเค วงแรกพี่ให้มันเป็นวงคนขยันละกัน วงที่สอง อ่ะพี่ให้เป็นเรื่องของคนตกงาน ส่วนวงสุดท้ายพี่บอกว่าเป็นคนใช้เงินเก่ง ถามว่าคนขยันอยู่ในวงสีดำแล้วคนไม่ขยันอยู่ตรงไหนคนไม่ขยันก็คือทั้งหมดที่ไม่ใช่วงสีดำ คนตกงานอยู่ในวงสีชมพูคนไม่ตกงานอยู่ตรงไหนก็อยู่ในวงทั้งหมดที่ไม่ใช่สีชมพู โอเคปะทีนี้ เขาบอกว่าเราก็มาดูทีละอันเขาบอกว่า ไม่มีคนขยันคนไหนเป็นคนตกงาน คนขยันที่เป็นคนตกงานมาอยู่ช่วงนี้ เขาบอกว่าไม่มีคนขยันที่เป็นคนตกงานแสดงว่าช่วงนี้ทั้งหมดเป็นศูนย์ ไม่มีคนไม่มีใครอยู่ในช่วงนี้เลย ข้อสองบอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนใช้เงินเก่ง คนตกงานที่เป็นคนใช้เงินเก่งก็คือช่วงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะว่าสีม่วงคือ มีคนแต่มีคนไม่รู้ ช่างมัน ข้อสามบอกว่ามีคนขยันที่ไม่เป็นคนใช้เงินเก่งคนขยันใช้เงินเก่งไม่ใช้เงินเก่งก็อยู่ในช่วงนี้ นี่ไงมีคนขยันที่ไม่ใช้เงินเก่ง โอเคยังอ่ะหมดแล้วเหตุมาให้มาแค่นี้ มาดูช้อยดีกว่า ช้อยบอกว่า มีคนขยันที่เป็นคนใช้เงินเก่งอยู่ตรงไหนว่า คนขยันคนขยันใช้เงินเก่งอยู่ตรงนี้ ถูกไหม อยู่แถวๆนี้ ถามว่า มีไหม มีก็ได้ไม่มีก็ได้ถูกปะ คือ เขาเรียกว่าเงื่อนไขของโจทย์ไม่ได้บอกมาเพราะฉะนั้นมันจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปก่อนอ่ะ ช้อยสองบอกว่ามีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนตกงาน ใช้เงินเก่ง ตกงานอ่ะนี่ไงอยู่ตรงนี้อ้าวเขาบอกว่ามีนี่แสดงว่ามีแน่ๆเลยอ่ะเก็บไว้ก่อน น่าจะเป็นข้อสองน่าจะเป็นข้อสองช้อยสามบอกว่ามีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนขยันคนใช้เงินเก่งขยัน เอ้ามันก็โซนเดียวกับเมื่อกี้ที่ขยันแล้วใช้เงินเก่งนี่หว่ามันก็ไม่ใช่โอเคผิดผิดคู่ผิดคู่ บอกว่าข้อสี่บอกว่า ข้อสี่บอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนขยัน คนตกงานแล้วมันจะขยันไหมเนี่ยอ่ะอ่ะไหนดูซิคนตกงานที่เป็นคนขยันอ้าวช่วงสีเขียวนี่ เป็นศูนย์ไม่มี ถูกไหมไม่มีคนอยู่ในช่วงนี้แปลว่าจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกก็คือข้อสองมีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนตกงานนี่ไง ใช้เงินเก่งนะแล้วก็ตกงานด้วยควบสองตำแหน่งเลย โอเคไหม เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการอ้างเหตุผล ที่เป็นเรื่องของการมีการเป็น เป็นมีเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคือเป็นเรื่องของ และกับคำว่าหรือ อันนี้จริงๆก็คือ มีคน มีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนตกงานแปลว่าใช้เงินเก่งด้วยตกงานด้วยและกัน ซึ่งจริงก็คือ intersect กันในเรื่องของเซต โอเคปะ ตรรกศาสตร์กับเซตคือคือกันถ้าเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ จะเขียนตรรกยะนะเนี่ย โอเค ถ้าตรรกศาสตร์บอกและกัน เซตบอก intersect กันตรรกศาสตร์บอกหรือกันเซตบอก union กัน